5 อันดับดาราที่ด่าแรงที่สุด อันดับ 5 ปันปันสุทัศตาอุดมสิงห์ เธอเป็นขวัญใจวัยรุ่นหลายๆคน ด้วยหน้าตาน่ารักและบุคลิกเป็นคนตรงๆ ทำให้ผู้ใหญ่หลายคนมองว่าเธอแรง ก่อนหน้านี้เธอก็ได้มีข่าวกับสาวน้ำชา เรื่องโพสต์ภาพในไอจีพร้อมแคปชั่นว่าจุดจุดจุดซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าโพสต์จริง อันดับ 4 บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี มากันที่สาวใหญ่อย่างบุ๋มปนัดดา ที่ไม่ว่าใครๆก็รู้จักเธอเป็นอย่างดี ว่าบุ๋มนั้นเป็นคนเอาจริง ตรงไปตรงมา ผิดถูกก็ว่าไปตามนั้น อย่างเรื่องธุรกิจกับสาวเจนนี่ บุ๋มก็งัดหลักฐานออกมาสู้อย่างขาดใจเลยทีเดียว อันดับ 3 ติชากันติชาชุมมะ สาวแซ่บจาก The Face Season 2 ด้วยบุคลิกที่เป็นคนตรงๆฮาๆคิดอะไรก็พูดไปตามนั้นทำให้บางครั้งคำพูดของเธออาจจะฟังแล้วดูแรงไปหน่อย แต่นั่นก็ทำให้หลายๆคนชอบเธอไม่ใช่น้อย อันดับ 2 พลอยเชอร์มานบุญยศักดิ์ เมื่อพูดถึงความตรงความแรงต้องยกให้เธอคนนี้ไปเลยสำหรับพลอยเชอร์มานที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูผิดไปหมด เมื่อหลายปีก่อนเธอเคยมีการทะเลาะกับนักข่าวจนเธอต้องแบนหายจากวงการไปนานเลย
ค่ะมองกล้องนิดนึงค่ะ พี่ประบูจ๊ะน้องก็บอกมีแหล่งข่าวน้องช่วยยื่นหน้ามาหน่อยแหล่งข่าวจากไหนคะแหล่งข่าวจากไหนหนูออกมาเลยแหล่งข่าวจากไหน ไม่ออกออกมาสิคะให้เขาเห็นดิคะแหล่งข่าวจากไหน ไม่ออกจ้าข่าวมั่ว
อันดับ 1 แตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์จัดได้ว่าขึ้นเรื่องความตรงความแรงมานาน จนมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลายครั้ง ทั้งศึกใน IG และศึกดาราร่วมช่อง จนทำให้หลายคนเบื่อถึงกับแอนตี้สาวแตงโมกันเลยทีเดียว